สุภวรรณ รุ่นที่สองกิตนากรุณาราชบุรี รุ่นที่สามพุทธิพงศ์อบจระยองและรุ่นที่สี่วิศรุตนาคประสิทธิ์
รายการแรกที่มึงไม่ได้ถ้วยมั้งไอพี่ เชียงใหม่ไม่ได้ สุลาเร็วๆ หัวได้ความหัวต้องอีก หัวก็ไปเร็ว เร็วไม่ขึ้นเลย
มันจะตายท่านี้แหละมันจะตายท่านี้แหละ มันจะตายท่านี้แหละ มันจะตายท่านี้แหละ ก้มหัวไว้ จะตายท่านี้แหละไอเอ็มอ่ะ
นักกีฬาชุดต่อไปยืนขึ้นครับ ต่อไปเป็นการ
บอกแล้วมันจะตายก็ตายท่านี้แหละมันอ่ะ มันไม่ทันเขาว่าท่านี้แหละ
นัทพัฒน์ทกส รุ่นสามทีอนุบาลนครปฐม รุ่นสี่กวินวุฒิวันสว่าง
ขาไม่ก็ไปเตะ
โอ้ย